นะคะว่าเมื่อเวลาประมาณสักตี 4 กว่าๆมีคนร้าย 3 คนใช้อาวุธปืนดักปล้นนักท่องเที่ยวที่บริเวณถนนข้าวสารกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ แต่ว่าล่าสุดตำรวจนครบาลก็สามารถรวบตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะมีชาวต่างชาติเขามาเที่ยวในบ้านเรา มาเที่ยวถนนข้าวสาร
ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนร้าย 3 คนคุณผู้ชมคะใช้อาวุธปืนนี่แหละค่ะ ดักปล้นทรัพย์เขาคือแต่จากการตรวจสอบเนี่ยก็คือผู้ต้องหาทั้งสองคนตอนแรกยังคงให้การปฏิเสธ แต่ว่าตอนหลังจำนนต่อหลักฐานเพราะมีทั้งอาวุธปืน แล้วก็มีหลายอย่างเงินด้วยอ่ะ
เนี่ย มีมีดโอ้โห
ของกลาง
มีใบมีดด้วยยาวเลยนะคะเมื่อกี้
คือเขาบอกว่าเงินของกลางที่ได้ไปหลายสกุลเลยนะ
ค่ะ
ทีนี้แต่ว่าแผนประทุษร้ายเนี่ยยังไม่ยอมเปิดปาก เดี๋ยวตอนนี้นักข่าวของเราก็เดินทางไปยังที่สน.Chanasongkramแล้วนะคะ เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ